อะไรอย่างนี้
หลังจากแกะโบนเบอร์สิบออกไปทั้งแปดตัวนะครับ แล้วก็ยกออกมาได้เลยปึ๊บอ่าออกมามันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อาร์คชุด
arc chute ไว้กันการ arc
ก็ตามชื่อมันนะครับพี่
arc อืม
ไป เอา
อันนี้หลังจากที่เราถอด shelf ออกมานะครับ นี่ก็จะเจอสาย lead บริเวณตรงนี้นี่ครับ ที่เราจะเปลี่ยนนี่ก็คือสาย lead ส่วนนี้ก็เป็นอะไรหน้าหน้า contact อย่างเงี้ยเนี่ยมันเกิดความผิดปกติไหม
ปกติครับพี่ ไม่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 
มันเป็นคราบอะไรเนี่ย
อันนี้คือการอาร์คปกติครับพี่
อ๋อการ arc ปกตินะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะต้องมีการวัดไอ้หน้า contact นี้ด้วยใช่ไหมความหนา
หน้า
ใช่ครับเดี๋ยวผมวัดให้
ด้านข้างนะครับ
ด้านข้าง
ด้านข้างนะครับก็จะมีค่าอยู่
อืม อ่าฮะ มีค่ามาตรฐานมันอยู่
ใช่ครับ ว่าลึกไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยถือว่าไม่โอเคอะไรเงี้ยครับ
พอหลังจากถอดออกมาก็จะต้องมีการเอาตัว shelf ของมันมาขัด จุดหน้า contact ต่างๆ มีนี่แล้วก็จุดนี้
ใช่ ใช่จุดนี้ที่เป็นทองแดงครับหลักๆจะเป็นทองแดง
อืม
ส่วนด้านล่างคือตัวต้านทาน เอาไว้ช่วยลดกระแสเวลาอาร์คอะครับ
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับ เป็น เป็นฟิน คีบฟินแบบนี้ เป็นตัวช่วยลดกระแส เวลามัน
ไม่ไม่ไม่
เวลาเปลี่ยนแท็บใช่ไหม เวลามัน arc
ใช่ครับ มันฟิตว่ะพี่ลุง
อืม อันนี้เราก็ใช้สกอตไบรท์ธรรมดาเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ล้างน้ำมันอีกทีหนึ่ง
ครับ